สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ mini project นะครับ เป็นเครื่องเก็บขยะอโลหะและโลหะแบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่จะมี การจ่ายไฟเข้าตัวเครื่อง โดยตัวข้างหลังครับ เป็นบล็อกอยู่ข้างหลัง โดยที่มันจะจ่ายไฟด้วยการผ่าน อะแดปเตอร์ 12 โวลต์และแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ ได้ 2 ระบบ ส่วนข้างหน้าครับจะเป็น พวกแหล่งจ่ายแล้วก็ บอร์ด ESP32 นะครับ โดยที่ จะมี 1 ครับ เป็นบอร์ด Step Down นะครับ แปลงจาก 12 โวลต์ DC to 5 โวลต์ DC ครับ เพื่อไปเลี้ยง ESP32 และเซนเซอร์ภายในตัวเครื่องครับ โดยที่ภายในตัวเครื่องจะมี เซนเซอร์ทั้งหมด 2 ตัว คือ 1 ครับ Infrared Proximity Sensor ครับ เป็นตัวจับวัตถุ แล้วก็Inductive Proximity Sensor จะเป็น ตัวจับโลหะครับ และจะมี Servo MG 995 นะครับ จะเป็นมอเตอร์ คอย หมุนตามองศาการตกขยะในการเขียนโค้ดไปใน Arduino ESP32 นะครับ ครับ การทดลองง่ายๆนะครับ 1 ครับ เมื่อเป็น โลหะหรือเป็นกระป๋องสแตนเลสอะไรแล้วแต่หรือตามแต่นะครับ จะตกไป ฝั่งที่เป็นโลหะก็คือฝั่งขวามือของผม นะครับ เราจะมาทดลองกันครับ ครับ ส่วนครับเห็นไหมครับ มอเตอร์ servo จะหมุนนะครับ ไปทางที่ 180 องศาครับ จะตกไปทางที่ฝั่งเป็นโลหะสแตนเลสหรือกระป๋องนะครับ เมื่อเป็นขวดพลาสติกครับ ครับ จะตกไปฝั่งที่เป็น พลาสติกเมื่อ servo ตรวจจับเมื่อเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวตรวจจับได้ servo ก็จะหมุนไปที่ 90 องศาครับ ครับ เมื่อขยะทั้งสองฝั่งตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป Telegram ครับ โดยที่จะแจ้งเตือนเป็น เรียลไทม์นะครับ ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าโลหะครับ ก็ผมก็ขอจบนำเสนอ mini project เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ